เกิดวันไหนควรบูชาเจ้าที่ยังไง ให้เสริมดวงชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จมาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับศาสตร์การบูชาเจ้าที่ตามวันเกิด ซึ่งถือว่าเป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะคะ แห่งพลังจิตวิญญาณที่จะช่วยเสริมดวง เสริมชีวิต ทั้งหน้าที่การงาน การเงินโชคลาภสุขภาพ และเรื่องของความรัก ซึ่งหลายท่านนะคะ อาจจะเคยบูชาเจ้าที่กันมาบ้างแล้ว แต่อาจจะไม่ทราบว่าหากเราบูชาให้ตรงกับวันเกิดของเรานะคะ ก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จและมีพลังชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นธาตุประจำวันก็คือธาตุไฟ บุคลิกโดยรวมเป็นคนใจร้อนเด็ดเดี่ยว มีภาวะของความเป็นผู้นำ ชอบความโดดเด่น ควรบูชาเจ้าที่ยังไงใช่ไหมคะ จุดธูปห้าดอกค่ะ ใช้น้ำแดงหรือผลไม้สีแดง เช่น แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ นะคะ ดอกไม้ที่ควรบูชาเป็นดอกสีแดงค่ะ เช่น กุหลาบแดง และควรบูชานะคะ ตอนเช้าตรู่โดยเฉพาะช่วง หกโมงเช้าถึง เจ็ดโมงเช้า คำขอที่เหมาะสมนะคะ ขอความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชื่อเสียงเงินทอง ความสำเร็จนะคะ เคล็ดลับนะคะ หากมีของทองเหลืองหรือธูปสีทอง จะยิ่งช่วยเสริมพลังแห่งพระอาทิตย์นะคะ ให้โดดเด่นและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ธาตุประจำวันคือธาตุน้ำ บุคลิกโดยรวมเป็นคนอ่อนโยน โรแมนติก มีความเมตตา แต่บางครั้งเป็นคนลังเลค่ะ ขี้สงสัยค่ะ ควรบูชาเจ้าที่ให้จุดธูปนะคะ เก้าดอกค่ะ ถวายน้ำเปล่านะคะ ขนมไทยนะคะ เช่น ขนมชั้น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทองค่ะ ดอกไม้สีขาวนะคะ หรือสีครีม เช่น ดอกมะลิ หรือพุทธรักษาค่ะ เวลาที่เหมาะสมก็คือตอน เจ็ดโมงถึง แปดโมงเช้าค่ะ คำขอพรที่เหมาะสม ขอความเมตตา เจรจาสำเร็จ และมีเสน่ห์ต่อบุคคลรอบข้างค่ะ เคล็ดลับนะคะ ใช้ภาชนะค่ะ ใส่น้ำถวายแบบใสๆนะคะ เพื่อสะท้อนความบริสุทธิ์ใจค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ธาตุประจำวันคือธาตุลม บุคลิกโดยรวม เป็นคนที่มุ่งมั่น กล้าหาญ ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ควรบูชาเจ้าที่นะคะ ให้จุดธูปสามดอกค่ะ ถวาย น้ำชา ของคาว เช่น ไก่ต้ม ข้าวมัน ดอกไม้นะคะ ควรใช้ดอกไม้ที่เป็นสีชมพูเข้มหรือสีแดงเลือดหมูค่ะ เช่น ดอกชบาค่ะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าค่ะ คำขอที่เหมาะสม ขอให้มีชัยชนะต่ออุปสรรคและศัตรูทั้งหลายนะคะ และเจริญในหน้าที่การงานค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ เคล็ดลับนะคะ ให้จุดเทียนค่ะ คู่สีแดงค่ะ ขณะอธิษฐาน จะช่วยเพิ่มพลังให้แน่วแน่และประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เกิดนะคะ วันพุธกลางวัน ธาตุประจำวันนะคะ คือธาตุดินค่ะ บุคลิกโดยรวม เป็นคนร่าเริง เข้ากับคนง่าย เป็นนักวางแผนที่ดีค่ะ ควรบูชาเจ้าที่นะคะ ให้จุดธูปสี่ดอกค่ะ ถวายน้ำผลไม้ หรือผลไม้สีเขียว เช่น องุ่นเขียว ฝรั่งค่ะ ดอกไม้นะคะ สีเขียวหรือสีขาว เช่น ดอกเบญจมาศค่ะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ คือ เก้าโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าค่ะ คำขอนะคะ เวลาขอพร ขอให้กิจการรุ่งเรือง ก้าวหน้า การเจรจาสำเร็จ ร่ำรวยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้ใส่พานเงินหรือพานไม้ไผ่ถวายค่ะ จะช่วยเสริมเรื่องของพลังการค้าขายความร่ำรวยค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ธาตุประจำวันคือธาตุน้ำลึก บุคลิกโดยรวม เป็นคนลึกซึ้ง มีสัญชาตญาณดี ซิกเซนส์แม่นยำ ลางสังหรณ์แม่นยำค่ะ ควรบูชาเจ้าที่ให้จุดธูปแปดดอกค่ะ ถวายน้ำเปล่านะคะ ข้าวสวยเปล่าค่ะ ดอกไม้สีม่วงเข้มหรือสีดำ เช่น กล้วยไม้นะคะ สีม่วงค่ะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ คือ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ หรือ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะ คำขอที่เหมาะสม ขอให้ปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย สิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นและโรคภัยต่างๆค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้ใช้ภาชนะเซรามิกค่ะ สีเข้ม เช่น สีดำ สีน้ำเงินเข้มค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ธาตุประจำวันคือธาตุดินค่ะ บุคลิกโดยรวม เป็นคนสุขุม มีเหตุผล ชอบสอน ชอบพัฒนา ชอบการเรียนรู้ค่ะ ควรบูชาเจ้าที่ให้จุดธูปนะคะ เจ็ดดอกค่ะ ถวายดอกไม้สีเหลือง เช่น ดาวเรือง หรือกล้วยไม้สีเหลืองค่ะ เครื่องสักการะนะคะ ที่ให้ความรู้ เช่น หนังสือ เทียนไขค่ะ เวลาที่เหมาะสม คือช่วง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ คำขอที่เหมาะสมนะคะ ให้ขอเรื่องของสติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตาคอยสนับสนุน มีสติปัญญาแจ่มใสค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้นำหนังสือธรรมะหรือพระคัมภีร์นะคะ ไปถวายในวัดเพื่อเพิ่มบุญกุศลค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ธาตุประจำวันคือธาตุน้ำค่ะ บุคลิกโดยรวม เป็นคนที่มีเสน่ห์ อารมณ์อ่อนโยน ชอบของสวยงามค่ะ ควรบูชาเจ้าที่ให้จุดธูปนะคะ หกดอกค่ะ ถวายน้ำหอม น้ำอบไทย ดอกไม้หอม เช่น กุหลาบขาว ดอกโมกค่ะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ คือตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงเที่ยงค่ะ คำขอพรที่เหมาะสม ขอเสน่ห์ ขอความรัก ความสมหวัง และความสุขค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้ใช้พานสีทอง หรือแจกันดอกไม้นะคะ ตกแต่งอย่างประณีตค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ธาตุประจำวันคือธาตุดิน บุคลิกโดยรวม เป็นคนเข้มแข็ง อดทน ชีวิตต้องฝ่าฟันค่ะ ควรบูชาเจ้าที่ยังไง ให้จุดธูปนะคะ สิบดอกค่ะ ถวายพวงมาลัย ดอกไม้สีม่วง เช่น ดอกอัญชัน กล้วยไม้สีม่วงนะคะ เวลาที่เหมาะสมคือ ตอนตีห้าถึงหกโมงเช้า หรือเวลาพลบค่ำค่ะ คำขอที่เหมาะสมนะคะ ขอให้ผ่านอุปสรรค ชนะโรคภัย อุบัติเหตุต่างๆนะคะ และสิ่งลี้ลับต่างๆค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้วางหินหรือดินเล็กๆนะคะ ถวาย เพื่อให้ความมั่นคงค่ะ และความแข็งแกร่งค่ะ ไม่ว่าคุณนะคะจะเกิดวันไหน การบูชาเจ้าที่ให้ตรงกับพลังวันเกิด คือการตั้งจิตแน่วแน่ เชื่อมโยงกับพลังธรรมชาติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว เมื่อจิตนิ่ง สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามา ขอเพียงสวดมนต์ ตั้งใจ อธิษฐานอย่างแน่วแน่ และทำความดีอย่างสม่ำเสมอ พลังบวกจะส่งผลนะคะ ให้ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างแน่นอนค่ะ